สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับณัฐนันท์ Channel นะครับ นี่วันนี้เราก็พาออนิวมาเล่นบ้านตานะครับ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษของออนิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นวันอะไรตอนนี้อยู่บ้านตาแกะนี่ กระปอปลา นี่ไตแก่นะครับออนิวเล่นดิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เป็นวันอะไรของออนิว ออนิว เล่นอะไรลูก
เล่นดิน
เล่นดิน นี่นะ <laughs> นี่วันนี้ไตเราอยู่นี่นะครับ กำลัง ทำอะไรพ่อ
จัดบ่อปลาครับ
โอ้โห บอกปะครับ
ปลาครับซื้อปลาคาร์ฟมา
แต่เป็นเลี้ยงกับหมู
ไตเรานะครับ นี่วันว่างๆของไตเรา
ไปก็ไม่มีอะไรทำครับก็ซื้อปลาคาร์ฟมาเลี้ยง10ตัวหมื่น
นี่ดูบ่อปลาพ่อนะครับ
ตัวละพัน
1 บ่อ 2 บ่อ 3 บ่อนะครับ นี่ออนิวก็เล่นอยู่นี่
จะได้ดูดีมีชาติตระกูลเนี่ย แต่ตอนเช้าเนี่ยไต่ยังกินข้าวปลาป๋องไข่ต้มอยู่เลยนะครับ
<laughs> ออนิว เล่นอะไรลูก หืม
ปลาอะไรครับ
<laughs> อ้าวพังแล้วครับ
จมครับจมครับ ปลาตายไป30ตัวครับปลาครับ
โอ้ วันว่างๆของไต่นะครับออนิวไปดูดิตาทำอะไร
ฐานไม่แน่นครับฐานไม่มั่นคงครับพี่น้อง
ไต่เขา ทำระบบกรองน้ำนะครับ
ฐานไม่ดีต้องวางฐานให้ดี
ไต่ก็ทำระบบกรองน้ำ
ฐานไม่มั่นคงกระแดกกระแดกก๊อกแก๊ก อยู่ไงนะครับ
นี่ปลา อันนี้อีก ออนิววันนี้วันอะไร ฮะ ไม่ตอบนะครับ ไอเด็ก4 ขวบวันนี้วันอะไรลูก ฮะ วันเกิดโอ้โห นี่นะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะมีปาร์ตี้เล็กๆให้กับลูกนะครับ
วันนี้ก็มีการล้มวัว 2ตัวครับแพะ2ตัวหมู2 ตัวครับ
นี่ ตอนนี้ตาเขากำลังวุ่นอยู่กับ เครื่องกรองน้ำนะครับ เมื่อกี้ถล่ม เขาเลี้ยงปลานะครับ คนรักปลา
ตั้งอาหารอันนี้มันเสร็จแล้ว
ไหนวะเนี่ย ทำสะพาน เราต้องสร้างสะพานเร็วๆเอาแมคโครทำไมมือหลุดอย่างนั้นเอามือแมคโครอยู่ไหน
วันนี้ไงมันกระเด็นออกไง
มันกระเด็นออกเหรอ ไหนสร้างสะพานเอาหินไปเรียงด้วยหรือเปล่า แล้วดินมันไปไหนหมด เดี๋ยวพ่อไปเอาที่โกยดินให้เดี๋ยวพ่อไปเอาที่โกยดินให้
ไม่แล้ว
นี่แล้วสะพานเอานี้ก็ทำเสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมลูก โอ้โหทำไมมันเสร็จเร็วจังเลย นี่วันนี้เขาทำสะพานแล้วรถอะไรวิ่งข้ามมาลูก อ๋อแมคโครวิ่งข้ามปะ ออนิว ในฝากอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับโอเค หันมาทางนี้ดิ โอเค นู่นนะครับตาก็กำลัง ประดิษฐ์ <laughs> บ่อปลา เครื่องอะไรนะพ่อ เครื่องกรองน้ำใช่ไหม
เครื่องกรอง
เครื่องกรองน้ำนะครับใครสน
นำเข้า มาจากเยอรมัน
เยอรมันนะครับนี่ของเยอรมันเลยเหรอ
ของนอกของไทยใช้แล้ว3
โอ้โห
วันพังไม่คุ้มอ่ะ
<laughs>
สมศักดิ์ศรีอ่ะ
ประดิษฐ์อ่างน้ำอยู่ครับ ไออ่างปลา3 บ่อนะครับ ใครอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ <laughs>
ตัววันครับขายตัว20ครับ15 บาทก็ขายครับ
ไม่ต้องไปซื้อตลาดนะครับ เข้ามาซื้อที่บ้านได้เลย
ฟาร์มนางโบอ่ะ
นี่นะครับ ฟาร์มปลาทอง
เบอร์วายเวสสัตมีหมด
<laughs> ระบบกรองน้ำเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้ดีตอนนั้นซื้อมาตัว900 กว่าบาทนี่ดีเลยตันอันนี้นำเข้าจากเยอรมันใช้ดีมาก
<laughs> เยอรมันเลยใช่ไหม โอ้โห
อันนี้ของดีของนำเข้า
นะแล้วเมื่อกี้ที่ถล่มลงอ่ะการออกแบบเป็นไง
อ๋อฐานไม่ดีฐานไม่มั่นคง
<laughs>
ฐานไม่มั่นคง
เมื่อกี้ถล่มลงนะครับกอง
ลูกค้าอย่าแนะนำนะจะวางอะไรให้ดีก็ต้องวางฐานให้ดีก่อน
ตอนนี้ก็เล่นดินอยู่ข้างๆบ่อปลา วันนี้เข้ามาเล่นบ้านตาอีกแล้วนะครับในบ้านไตแก่นะครับ ใครอยากไปเที่ยวก็มาได้เลยนะครับช่วงหน้ามรสุม
อย่ามาครับตอนนี้เรือจมครับ
เดี๋ยว
เมื่อวานพยายามเกือบจมแล้วครับลมแรงมาก
<laughs> นี่นะครับไตนะครับ
ไอ้นี่ก็พิสมัยอะไรจะแก่พิสมัยได้รู้
หลังจากที่ทำบ่อปลามา
คลายเครียดครับ
คลายเครียด
เดี๋ยวเรากินน้ำชาตอนเย็น
โอ้กำลังปรุง
น้ำชาเหลืองๆเย็นๆ
<laughs> นี่นะครับอยู่ที่บ้านนะครับฝนตกเมื่อกี้ฝนตกลมแรง นี่ครับออนิวโอ้โห ออนิวนะครับ
โอ้โหทำหน้าเลย
วันนี้เป็นวันพิเศษของเขา1 วัน พ่อเลยจัดเต็มที่เลยใช่ไหมลูก
เสียมากเลยนั่งกินน้ำแข็ง
<laughs>
โบโทรไปหายายสาปลากระพง2 ตัว แล้วก็ต้มยำหม้อไฟ2 หม้อ
เซ็นไว้ก่อนนะเดี๋ยวกดบัตรไปให้นะฮะ
จัดเต็ม
ฝนตกนะครับนอกบ้าน
งานวันเกิดหลาน
บรรยากาศหลังบ้าน
แล้วต้องทำเป่าเค้กเลย
ฝนตกเพิ่งเสร็จ
นะไปเอานิวกินเชอรี่จะหมดแล้ว
ลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆ
การไม่กินหน้า
ลงไปแล้ว
มาแล้ว
ตาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ไอ้เหี้ยมาจากนี้ไอ้ตาอุ้ม
นี่นะครับวันพิเศษของออนิว
นี่อยู่ให้ทำได้
ตังค์ไว้ด้วยนะ
แม่เรียง
นี่นะครับวันเกิดลูก
ตังค์ไว้ไหนคด
วันเกิดอายุครับ
ในบ้าน นี่ พ่อตากับแม่ยายนะครับ
วันเกิดตะแก่
ไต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 
เมียใหม่เมียเก่าตายแล้ว
เอ้ย
<laughs> นี่ครับ
สงัด
โอ้
เออ รดน้ำตะแกะ
เนี่ยแต่ก่
หัวหรือเปล่า
อนนิวนอกใหม่แล้ว
วันนี้
ใส่รสดีปรุง
โอ้วันเกิดลูกชายนะครับ
ดีอยู่ตรงนู้นอ่ะ
แต่ลูกชายอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะแพนแกล้งไป
เราก็กลัว นัวได้ยังชิมสิ
นี่ไงทำอะไรลูก
ไม่นัวไม่มีอะไรเลยติดชูรส
Happy birthday to you.
Happy birthday ให้ตาอ่านเค้กก่อนดิมันเขียนว่าไงบ้าง
ประเด็นเอาร้องเพลงก่อน
เอาไปให้ตาอ่านเค้กก่อนมันเขียนว่าไงบ้าง
สุขสันต์วันเกิดออนิวและ
ยังไม่ได้ร้อง
ตะแกะเหรอ โอ้ย
มา เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องร้องร้อง
Happy birthday to
Birthday to you.
you นี่
Happy
ไง
นี่แม่บ้าน
Day
birthday
นะครับ
to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เย้ดีใจดีใจดีใจ
Happy birthday to you.
Happy birthday to ไอ้ของอันนิวสวยด้วยเว้ย
Happy birthday to Audio.
โอ๊ย
เอาเป่าเค้กแล้ว
ไปเลยเป่าก่อนเร็วเป่าใกล้ๆสิ
โอ้ย
โอ้
เอามีดมาตัดเค้ก
ตัดเค้กเลยกินเลย
นี่นะครับวันพิเศษของน้องออนิวนะครับ
กินเลยเนี่ยนะมาเป็นไงเชอรี่
กินเลยเชอรี่ของโปรด
ซัดซะก่อนแล้วเชอรี่
วันนี้วันพิเศษของออนิวปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับด้วย โอเค
โอ้ไม่แล้วเนี่ย
วันนี้เป็นวันพิเศษของออนิวนะครับ พอแล้วลูก
เรากินได้ก่อน